สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อดีตสสพรรคไทยศรีวิไลย์นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าผมขอร้องผบตรอย่าไปวิสามัญเสี่ยแป้ง คนอย่างเสี่ยแป้งมอบตัวแน่ควรตรวจสอบให้ความยุติธรรมกับเสี่ยแป้งด้วยอย่าตัดสินคนที่เสื้อผ้าที่ใส่ไม่มีใครอยากเลวถ้าไม่จำเป็น ฝากรัฐบาลผบตรสั่งการถอนกำลังการจับตายจับเป็นเสี่ยแป้งมันเปลืองงบแค่ดำเนินคดีอัยการผู้เกี่ยวข้องให้ยุติธรรมรับรองคนอย่างเสี่ยแป้งมอบตัวแน่ไม่หนีแบบนักการเมืองสิบเจ็ดปีหรอก ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่านายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งนาโนดหลบหนีลงมาจากเทือกเขาบรรทัดเรียบร้อย และยืนยันว่าไม่เคยติดต่อขอเข้ามอบตัวรวมทั้งไม่มีการยื่นข้อเสนอเพื่อมอบตัวแต่อย่างใด ล่าสุดแป้งนาโนดได้อัดคลิปเปิดใจบอกว่าสวัสดีชาวไทยทุกคนวันนี้ผมก็ขอบพระคุณคนที่ให้กำลังใจผมให้ผมได้มีแรงสู้ต่อไป ผมไม่ได้รับความเป็นธรรมที่ผมหนีมาโทษก็ไม่ได้มากมายแต่ที่หนีเพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรมผมทำหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมไปหลายฉบับแต่ไม่เคยได้รับการตอบรับ ผมถามว่าคดีผมผมคนเดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัวพี่น้องดูซิว่าความยุติธรรมยังมีไหมอัยการคนหนึ่งตำรวจยศดาบตำรวจและจ่าสิบเอกอีกคนรวมทั้งอีกสามคนก็ได้รับการประกันตัวและอัยการไม่ฟ้องทั้งที่เป็นผู้วางแผนวันนี้ผมยอมรับความจริงว่าวันนั้นอัยการคนดังกล่าวเป็นคนโทรมาให้ผมไปช่วยหลานเพราะถูกอุ้ม พอผมไปนึกในใจแล้วว่าเป็นตำรวจเพราะไม่ยอมแจ้งตำรวจพอถามเขาก็บอกว่าแจ้งตำรวจไปแล้วแต่ความจริงแล้วไม่ได้แจ้งผมรู้ว่าอุ้มเรื่องยาเสพติดและหลอกให้ผมไปพอไปถึงเจอกับตำรวจ ผมไม่เคยโดนคดียาเสพติดแม้แต่คดีเดียวและไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่เคยขายไม่เคยค้าส่วนวันที่ตำรวจขึ้นเขาไปยิงปะทะแล้วเจอยาเสพติดก้อนสีเขียวอันนั้นไม่ใช่ของผมแล้ววันนั้นตำรวจไม่ได้ไปจับผมแต่ไปวิสามัญผมโดยเฉพาะไปถึงก็ยิงใส่ผมเลยยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปอีกสิบกว่านัด ถ้ายิงผมยิงตายเลยแต่ผมไม่ยิงเพราะเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับผมเขามีครอบครัวมีลูกมีเมียถามได้คนที่หลบหลังต้นไม้จะบอกว่ากระทรวงยุติธรรมความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริงถ้ามีอยู่จริงช่วยเอาอัยการบอยกับพวกไปดำเนินคดีแล้วผมจะมอบตัว ขณะที่เพจเรื่องเล่าเช้านี้รายงานว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาได้มีการส่งเอกสารลับให้กับผู้สื่อข่าวหลายสำนักอ้างว่าเป็นของเสี่ยแป้งเกี่ยวกับการร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องขังเรือนจำกลางจังหวัดพัทลุงเข้าร้องเรียน สามร้อยเก้าสิบสาม รายชื่อขอความเป็นธรรมไปยังหลายหน่วยงานขอให้ดำเนินคดีกับตำรวจมือปราบยาเสพติดเมืองพัทลุงตบทรัพย์รีดเงินบาปกลั่นแกล้งยัดข้อหาแต่จากการร้องเรียนดังกล่าวทางผู้บังคับบัญชาไม่มีการตรวจสอบหรือดำเนินการอะไร เสี่ยแป้งอ้างว่านี่คือสาเหตุหนึ่งที่ได้หลบหนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อทวงถามเรื่องนี้และให้สังคมร่วมตรวจสอบพร้อมทั้งอีกหลายเรื่องที่คดีไม่เป็นธรรม เจ้าตัวยังเปิดเผยกับแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดและขอยืนยันจุดเดิมคือทวงถามความเป็นธรรมและจะไม่ขอมอบตัว
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ